สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจในแวดวงการศึกษา รวมทั้งยังนำเสนอข้อมูล ข้อคิด และแรงบันดาลใจดีๆจากทั้งทางครู อาจารย์ รวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษา ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาของประเทศไทย ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้ เราจะนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นใดนั้น ติดตามรับชมครับ
ประชาชนขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็ สวัสดีท่านผู้บริหารกระทรวงนะคะแล้วก็สื่อมวลชนแล้วก็ผู้ติดตามทาง Facebook Live นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะก็ พวกเราในนามกระทรวงศึกษาธิการนะคะแล้วก็ในนามของรัฐบาลนะคะ ซึ่งก็นำความห่วงใยจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะซึ่งท่านก็ให้ความเป็นห่วงแล้วก็อยากจะส่ง ให้พวกเราในกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้นำความสุขนะคะแล้วก็โครงการดีๆที่จะมอบให้กับ เยาวชนของเราให้กับลูกหลานของเราแล้วก็ให้ประชาชนในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ในช่วงสถานการณ์ ในปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะซึ่งก็ตลอดระยะเวลาที่ ผ่านมาก็นับไปก็เกือบ2ปีแล้วที่เราอาจจะต้องผ่านสถานการณ์ที่โควิดนะคะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกระทรวงเองก็ได้มุ่งเน้นในการที่จะทำโครงการนะคะที่จะนำความสุขให้กับคนไทยนะคะ คืนสู่ให้กับครอบครัวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเราก็ได้มีการค้นพบว่าเรามีน้องๆนะคะที่อาจจะตกหล่นจากระบบนะคะในช่วงของ การแพร่ระบาดของโควิดแล้วก็ในช่วงของสถานการณ์ เศรษฐกิจนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงมีโครงการที่เราเรียกว่าโครงการพาน้องกลับห้องเรียนนะคะซึ่งเป็นเป้าหมายก็คือว่าเราจะมีการที่จะติดตามค้นหาตัวน้องๆที่ตกหล่นไปไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่อาจจะเป็นกลุ่มด้อยโอกาสก็ดีกลุ่มพิการก็ดีนะคะซึ่งจะให้น้องๆเหล่านี้สามารถที่จะกลับเข้ามาสู่ระบบซึ่งเราก็มีกลไกในกระทรวงศึกษาธิการที่มีพร้อมอยู่แล้วไม่ว่าจะมีอาชีวศึกษานะคะมีกศน.นะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีการ มีการปักหมุดแล้วก็จะมีกลไกในการที่จะค้นตัวให้หาตัวของน้องๆให้น้องๆเหล่านี้เนี่ยได้เจอตัวแล้วก็ที่จะนำน้องๆเหล่านี้กลับเข้าสู่กลไกในการศึกษาให้ได้มากที่สุดนะคะหรือให้ได้เต็ม 100% เท่าที่จะสามารถทำได้นะคะนี่คือเป็นกลไกที่สำคัญที่จะทำยังไงที่ทำให้ซึ่งก็เป็นนโยบายหลักสำคัญของรัฐบาลคือเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วก็จะต้องทำให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาให้ได้มากที่สุดหรือเท่าเทียมกันได้มากที่สุดนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือวันปีนี้นะคะซึ่งก็เป็นปีที่3แล้วกศน. ก็ยังได้ นำคาราวานความสุขนะคะซึ่งก็จะมีเป็นไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มชุดอุปกรณ์กีฬานะคะ อุปกรณ์การเรียนของเล่นทั้งหลายนะคะที่จะนำไปให้กับน้องๆที่อยู่ห่างไกลที่อยู่ทุรกันดารหรือชายแดนนะคะซึ่งกว่าก็จะได้เตรียม อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะเพื่อจะเป็นของขวัญให้กับน้องๆที่อยู่ห่างไกลกว่า 46,000 คนนะคะทั่วประเทศนะคะซึ่งตรงนี้ก็จัดมาเป็นปีที่3แล้วนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย การเรียนนอกจากจะเป็นในระบบแล้วอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างอาชีพนะคะ อาชีวะได้เตรียมโครงการที่เรียกว่าอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพนะคะซึ่งเป็นโครงการที่อาชีวะเนี่ยจะมอบทุนเรียนฟรี3ปีก็คือว่าจัดที่พักนะคะแล้วก็อาหารครบ3มื้อนะคะภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของอาชีวะนะคะให้กับน้องๆที่ มีความสนใจที่อยากจะเรียนต่อทางสายอาชีวะนะคะเข้ามาเรียนทั้งหมดทั่วประเทศกว่า 5,000 คนนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ย เดี๋ยวทางท่านเลขาอาชีวะก็คงจะได้มาให้รายละเอียดนะคะถึงโครงการเหล่านี้นะคะเพื่อที่โดยที่เราก็จะคงต้องมีการเป้าหมายคือว่าเราอยากจะให้ลูกหลานและเยาวชนของเราทุกคนเนี่ย ให้มีโอกาสได้เข้าถึงทั้งการเรียนรู้นะคะทั้งการ ในเรื่องของการสร้างอาชีพด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขณะเดียวกันเราก็จะมีโครงการที่ นอกเหนือจากที่จะเป็นโครงการในเรื่องของอาชีพในเรื่องของอาชีวะแล้วเนี่ยอีกโครงการที่สำคัญก็คือเรามีศูนย์เรียกว่าศูนย์ CEC นะคะซึ่งอยู่ภายใต้ในศูนย์พัฒนาอาชีพนะคะซึ่งมีทั้งหมด 77 ศูนย์ทั่วประเทศนะคะซึ่งเราจะมีการทำหลักสูตรระยะสั้นนะคะก็คือ upskill reskill นะคะให้กับผู้สนใจโดยเรามีเป้าหมายให้กับประชาชนที่มีความสนใจนะคะเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะคะ กว่า 500,000 คนนะคะนี่เราก็มีเป้าไว้ตรงนี้ซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะเปิดตัวเป็นอย่างทางการก็คงจะภายในวันที่ 27 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็มีการเตรียมพร้อมเพื่อว่าให้ทุกคนได้กลับมา upskill reskill เพื่อที่จะสามารถที่จะมาต่อยอดในเรื่องของอาชีพของตัวเองซึ่งมีทักษะอยู่แล้วนะคะ นอกจากนั้น ยังไม่หมดนะคะในเรื่องของ การพัฒนาเรื่องอาชีพนะคะกศน.เองก็จัดร่วมกันอีกนะคะกับทางอาชีวะก็ได้มีการจัดอบรมฟรี1สัปดาห์1อำเภอ1อาชีพนะคะผ่านศูนย์อาชีพชุมชนทั้งหมด928 กลุ่มนะคะซึ่งจะจัดในวันที่4ถึงวันที่10มกราคมนะคะก็เป็นโครงการที่ทางอาชีวะเนี่ยได้ตั้งเป้าในการที่จะเสริมสร้าง อาชีพระยะสั้นนะคะให้กับบุคคลและวิสาหกิจชุมชน โดยตั้งเป้าไว้กว่า 150,000 คนนะคะเป็นหลักสูตรทักษะชีวิตนะคะในด้านอาชีพให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะก็เป็นหนึ่งในโครงการที่อยากจะให้พี่น้องประชาชน แล้วก็ผู้ที่ต้องการที่จะยกระดับอาชีพของตัวเอง และให้เข้าถึงโอกาสในเรื่องของการศึกษาที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ขณะเดียวกันในช่วงปีใหม่นะคะเราก็มีโครงการที่เรียกว่า ทุกคนมีความสุขต่อเนื่องในปี 65 เนี่ยก็คือมีโครงการที่เรียกว่าศูนย์ Fix It Center นะคะซึ่งขณะนี้เรามีอยู่แล้ว100 ศูนย์ทั่วประเทศนะคะแล้วก็มีแอปพลิเคชันนะคะซึ่งก็สามารถที่จะทำให้ ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันของ Fix It Center แล้วก็สามารถที่จะประสงค์ที่จะให้น้องๆนะคะอาชีวะเนี่ยได้เข้าไปบริการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าเรื่องเครื่องยนต์ต่างๆในบ้านได้นะคะเรียกว่าใช้สื่อเทคโนโลยีเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะให้ศูนย์ตรงนี้นอกจากจะเป็นศูนย์ที่จะทำให้น้องๆเยาวชนเนี่ยได้มีโอกาสได้ฝึกทักษะ skill ที่ตัวเองได้เรียนแล้วเนี่ยก็ยังไปเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสทำงานในเรื่องของจิตอาสาแล้วก็จิตสาธารณะด้วยนะคะซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะเปิดตลอดทั้งปี 65 นะคะเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ทุกท่านสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็สามารถ ได้ให้น้องๆได้เข้ามามีโอกาสได้ซ่อมแล้วก็ได้มาดูแลในเรื่องของเครื่องไฟฟ้าอะไรต่างๆเครื่องยนต์ต่างๆได้นะคะอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งโครงการสุดท้ายนะคะก็คงจะเป็นในเรื่องของเชื่อว่าในเรื่องของช่วงของปีใหม่นะคะทุกคนก็คงต้องเดินทางนะคะก็ต้องกลับไปเยี่ยมครอบครัวนะคะทางอาชีวะเองก็มีโครงการที่ สำหรับผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงปีใหม่นะคะเราได้มีการจัด ศูนย์ที่จะบริการประชาชนนะคะกว่า 200 จุดทั่วประเทศนะคะที่จะต้องจริงๆเราก็จัดอันนี้ศูนย์นี้ถือว่าอาชีวะนี่จัดเป็นประจำที่ฉันจำได้เกือบทุกปีนะคะที่จะให้200 จุดเนี่ยนะคะเพื่อที่จะให้ ผู้ที่เดินทางนะคะสามารถที่จะไปเช็ค รถเช็คเครื่องยนต์ต่างๆนะคะเพื่อให้จะได้สามารถได้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะก็เป็นให้บริการตรวจสภาพรถทั้งจักรยานยนต์และสภาพรถนะคะเพื่อการปลอดภัยในช่วงปีใหม่นี้นะคะนี่ก็เป็นโครงการ ที่ได้นำเรียนมาเพื่อเบื้องต้นนะคะแต่เดี๋ยวคงจะให้ทางท่านผู้บริหารนะคะได้ลงในละเอียดในโครงการอีกครั้งหนึ่งนะคะในโอกาสนี้เนี่ยก็ เนื่องจากจะเป็นโอกาสที่จะใกล้สู่ปีใหม่นะคะพุทธศักราช 2565 นะคะกระทรวงดิฉันเองในนามของกระทรวงศึกษาธิการก็ต้องขอส่งมอบความสุขด้วยหัวใจนะคะให้กับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเพื่อสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมที่เปี่ยมความสุขและก็เป็นสังคมแห่งความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ
โครงการในการที่จะเข้ามาร่วมก็คือ เราเป็นที่ทราบกันดีว่าในห้วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ประชาชนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ปกครองเองเนี่ยก็มีความทุกข์อยู่กับการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บคือโควิด -19 ภายใต้โควิด -19 เนี่ยมันก็มีแรงเหวี่ยงไปถึงเศรษฐกิจชีวิตครอบครัว บางคนก็ต้องย้ายถิ่นฐาน ย้ายที่ทำงานขาดรายได้ ด้วยเห็นปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อบุตรหลานก็คือลูกหลานก็อาจจะไม่ ได้เรียนหรือเรียนไม่ได้เต็มที่ จากโครงการตรงนี้ก็เลยคิดว่าท่านรัฐมนตรีได้ นำเรียนแต่ต้นนะครับสพฐ.ก็เลยเห็นความสำคัญและก็ได้ร่วมกับหลายหน่วยงานกับอาชีวะด้วยกับกศน.ด้วย รวมทั้งเอกชน ก็คือหลักการก็คือว่ามีการสำรวจขณะนี้เนี่ยนะครับสพฐ.ได้เก็บข้อมูลเนี่ย มีนักเรียนที่ต้องหลุดออกจากนอกระบบหรือมีแนวโน้มที่จะออกจากนอกระบบอยู่จำนวนหนึ่ง นะครับในหลักหมื่นขึ้นไปนะครับ เพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองเหล่านั้นเนี่ยเด็กหนึ่งคนอยู่ในครอบครัวหลายครอบครัว ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีเองก็ได้ช่วยเหลือไปแล้วครั้งหนึ่งก็คือให้เงินไปครอบเด็กนักเรียน 2,000 บาทก็ได้ช่วยไปในส่วนหนึ่งแล้วก็คิดว่าแบ่งเบาภาระได้พอสมควร แต่เพื่อให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยนะครับเราจะนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้ามา หาวิธีการในการที่ปักหมุดนะครับก็คือเอาชื่อนักเรียนทั้งหมดเอาที่อยู่ออกมาแล้วก็เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ปักหมุดแล้วจากนั้นเราก็จะไปค้นหานะตัวนักเรียนในทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับเมื่อเห็นเด็กคนไหนแล้วนะครับเราต้องไปศึกษาเขาว่าเขามีความทุกข์อะไรจึงไม่ไปโรงเรียนมีปัญหาอะไรอย่างไร ในสิ่งแรกถ้าเขามาช่วยเข้าสู่ในระบบได้ทันทีก็จะมาเข้า ได้ทันทีในโรงเรียนปกติถ้าเข้าปกติไม่ได้ก็จะไปที่โรงเรียนรัฐประชาหรือโรงเรียนสงเคราะห์นะครับหรือโรงเรียนพิการเฉพาะทางอันนี้ก็ว่ากันไปและนอกจากนั้นเราจะมองไปถึงว่าถ้าเด็กมีความจำเป็นจริงๆเข้ามาในระบบไม่ได้เราก็จะส่งต่อให้กับกศน.นะครับหรือเด็กมัธยมนะครับไม่อยากเข้ามาในระบบด้วยความจำเป็นของโควิดเราก็จะส่งต่อให้กับอาชีวะก็จะทำงานร่วมกันในลักษณะเช่นนี้ก็จะสรุปโดยรวมก็คือโครงการนี้เป็นการตามน้องกลับห้องเรียนแล้วก็เติมความสุขแบ่งเบาภาระให้กับพี่น้องประชาชนโดยรวมอันนี้เป็นโครงการหลักที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณาได้ให้สพฐ.เป็นแม่งานในการรับผิดชอบก็คิดว่าถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จเราก็จะเหมือนกับเราได้ช่วยเหลือแบ่งเบานะครับส่งต่อความสุขให้กับคนที่ยังอยู่ในความยากลำบากในตลอดเวลา1ปีที่ผ่านมา2ปีเนี่ยนะครับ นักเรียนเองก็เรียนออนไลน์หรือเรียน on hand หรือ on demand เป็นหลัก ทีนี้พอเปิดวันนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีเองนะครับก็มีนโยบายว่าทำอย่างไรถ้าเราจะแก้ปัญหานี้ได้ดีที่สุดก็คือเราต้องหาวิธีการนำเด็กกลับมาสู่ห้องเรียนคือมาเรียนออนไซต์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญเนี่ย ขณะนี้ทางสพฐเองก็ได้มอบนโยบายนี้กับผอ.เขตนะครับในการที่จะแสวงหาแนวทางในการที่จะร่วมมือกับทางผู้ว่าการจังหวัด ร่วมมือกับสาธารณสุขจังหวัดในการที่จะเปิดนะครับให้เรียน onsite ให้ได้ เมื่อเรียน onsite เนี่ยเป้าหมายของเราก็คือเราจะไปเน้นในการซ่อมในส่วนที่เป็นทักษะและเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นเรื่องสำคัญก่อนเพราะเรามีความเชื่อว่า อาการการศึกษาเนี่ยถ้าเขามีเครื่องมือที่ดี และก็มีทักษะในการที่จะเอาเครื่องมือไปใช้เนี่ยเขาอยู่ที่บ้านเขาก็เรียนได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางโรงเรียนจะต้องทำก็คือทำให้เด็กในชั้นต้นๆเนี่ยต้องกลับมาอ่านออกเขียนได้ให้ไวที่สุดนะครับและก็ให้เขามีทักษะในการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีตลอดจนเรื่องคณิตศาสตร์นะครับคิดเลขให้เป็น ทักษะเหล่านี้วิชาเครื่องมือเหล่านี้จะจำเป็นจะต้องมาเรียนกับคุณครูและก็ต้องฝึกโดยระยะเร่งด่วนอันนี้สำหรับ นักเรียนระดับต้นๆนะครับส่วนน้องๆที่อยู่มัธยมเนี่ย เราก็จะมาเสริมในเรื่องของการที่เขาสนใจจะไปเรียนทางใด ศึกษาต่อด้านใดวิชาไหนสำคัญในการที่จะไปใช้ในการสอบเรียนต่อหรือไปเรียนส่งต่อเราก็จะเน้นซ่อมเสริมในตรงนั้นให้เป็นพิเศษตามกลุ่มความสามารถของเด็กหรือความต้องการของเด็ก ถ้าหากทำตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเราจะไปซ่อมในส่วนที่ม.ปลายเนี่ย ให้ในส่วนที่เขาไปสู่อาชีพและทักษะในการที่จะไปใช้สอบเป็นสำคัญส่วนเด็กป.ต้นๆจะเน้นในเรื่องทักษะที่เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้อันนี้ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือในเรื่องที่จะช่วยซ่อมก็คือ เราต้องไปดูเรื่องของสุขภาพจิต เรื่องกายใจของนักเรียนในส่วนที่เขาได้อยู่ที่บ้านบางคนก็อาจจะมีปัญหาไม่ได้อยู่กับเพื่อน พอมาอยู่โรงเรียนเนี่ย เราก็ต้องมาปรับให้เขานะให้มีสังคมในการที่อยู่เรียนรู้ร่วมกันระหว่างน้องๆด้วยกันอันนี้ก็คิดว่าจะเป็นสิ่งที่ต้องทำเร่งด่วนครับในช่วง Learning Loss ครับ
ก็จะกลับเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่าน สื่อมวลชนที่เคารพครับในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเองนะครับท่านรัฐมนตรีท่านตรีนุช เทียนทองท่านได้ให้ แนวทางนะครับให้อาชีวะไปจัดเตรียมในเรื่องของของขวัญวันปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยเหตุผลกรอบที่ท่านอธิบายความแล้วก็คือเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด -19 เข้ามาระบาดในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาทำให้เกิดผลกระทบนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจและก็การดำรงอาชีพหรือการประกอบอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากนะครับดังนั้นโครงการที่ทางอาชีวะได้นำมาสนองนโยบายของท่านรัฐมนตรีเองก็ จะมีอยู่ด้วยกัน 4 โครงการด้วยกันนะครับ โครงการแรกก็คือเป็นเรื่องของการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพเป็นทุนนะครับที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวนำเมื่อสักครู่ก็คือเป็นทุนการศึกษาที่ให้นักเรียนศึกษาที่จะเรียนในสายอาชีพนะครับเข้าไปอยู่ประจำนะครับคืออยู่ฟรีเรียนฟรีมีอาหารเลี้ยง3มื้อแล้วก็ในระหว่างที่เรียน ก็เป็นการฝึกในเรื่องของการมีอาชีพมีรายได้ระหว่างเรียนด้วยเมื่อเขาสำเร็จการศึกษาก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้นะครับอันนี้ก็ตั้งเป้าเอาไว้อยู่ที่ 5,000 คนทั่วประเทศนะครับมีสถานศึกษาเข้าร่วมในปีนี้นะครับปี65นี่86 แห่งทั่วประเทศครับ ซึ่งใน การ kick off ในแต่ละภาคแต่ละภาคท่านรัฐมนตรีท่านกรุณาที่จะไป kick off ในแต่ละภาคอีกครั้งหนึ่งนะครับในโครงการที่2ที่จะดำเนินการก็คือในเรื่องของอาการฝึกอบรมอาชีพเนื่องจากว่าสถานประกอบการหลายแห่ง ถูก เลิกกิจการไปทำให้คนที่ประกอบอาชีพอยู่ในสถานประกอบการนั้นต้องกลับภูมิลำเนานะครับในเรื่องของการฝึกอาชีพเองเนี่ยอาชีวะมีศูนย์ในเรื่องของการฝึกอาชีพอยู่นะครับร่วมกับหลายหน่วยงานทั้งกศน.ด้วยก็เลยดำเนินการร่วมกันกับกศน.ว่าเราแยกภารกิจในเรื่องของการดำเนินการก็คือในส่วนที่เป็น ทักษะที่จะเป็นการ up skill re skill หรือการสร้าง new skill ใหม่นี้อาชีวะมีความพร้อมที่จะดำเนินการนะครับส่วนของ การฝึกอาชีพตาม พื้นฐานทั่วไปนี้ทางกศน.เข้าไปดำเนินการนะครับแต่ก็แชร์ในเรื่องของทรัพยากรร่วมกันนะครับตั้งเป้าเอาไว้ ที่ 77 หลักสูตรนะครับก็คือจังหวัดอย่างน้อย 1 หลักสูตรแล้วก็ในส่วนของอาชีวะที่จะ up skill เนี่ยตั้งเป้าอยู่ที่ 38,500 คนนะครับโดยจะดำเนินการในช่วง 27 ธันวาคมจนถึงวันที่ 31 มกราคมนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงของ ของขวัญปีใหม่หลังจากนั้นก็จะดำเนินการตามความต้องการของผู้ประสงค์จะเข้ารับการฝึกอบรมตลอดทั้งปีต่อไปนะครับ ในส่วนของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนภายใต้การยกระดับผ่านแอปพลิเคชันช่างพันอาอาชีวศึกษานะครับก็ เป็นไปตามที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณาให้ concept ก็คือเป็นเรื่องของการลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะการซ่อมเครื่องมืออุปกรณ์ที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับอย่างเช่นแอร์อย่างเช่นปั๊มน้ำที่ติดตั้งอยู่กับอาคารสถานที่ต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะเข้าไปให้บริการได้โดยมีศูนย์ทั่วประเทศเนี่ย100 ศูนย์ด้วยกันนะครับที่จะให้บริการ ในช่วงต้นที่เป็นเทศกาลปีใหม่ก็จะดำเนินการ ในช่วงเดือนมกราคมทั้งเดือนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะดำเนินตามความต้องการทั้งปีด้วยเช่นกันนะครับ อีกโครงการหนึ่งก็คือเรื่องของโครงการอาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนเทศกาลปีใหม่นะครับปีนี้ตั้งจุดไว้ทั้งหมด 242 จุดบริการนะครับ ทั่วประเทศนะครับทั้งถนนสายหลักและสายรอง ปีนี้จะมีความพิเศษเพิ่มเติมนะครับก็คือเราได้ร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการที่จะแจ้งข้อมูลนะครับคือโดยปกติแล้ว รถในการเดินทางเนี่ยถ้าหากเกิดอุบัติเหตุเขาจะแจ้งไปที่ตำรวจที่191นะครับทางตำรวจก็จะแจ้งไปยังศูนย์ของเราเพื่อที่จะเข้าไปให้บริการนะครับอันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมในเรื่องของการให้บริการเพิ่มเติมนะครับ ผมขออนุญาตที่จะเพิ่มเติม ในส่วนของรายละเอียดของขวัญวันปีใหม่ที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณาให้กรอบนโยบายไปดำเนินการเพียงนี้ครับขอบคุณครับ
ทางกศน.ก็ได้ดำเนินการมอบของขวัญ ปีใหม่ให้กับประชาชนตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับ มีอยู่ 3 โครงการหลักนะครับ โครงการแรกก็คือกศน.ปักหมุดสร้างโอกาสทางการศึกษานำ คนพิการหรือคนด้อยโอกาสนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็นำร่องไป 18 แห่งแล้วนะครับ ซึ่งคิดว่าจะสำเร็จ ปลายเดือนนี้นะครับ คงเรียบร้อยนะครับจำนวน 12,619 คนนะครับ โครงการแรก โครงการที่ 2 ก็คือศึกษาการส่งความสุขครับ อันนี้ทำมาเป็นปีที่ 3 แล้วครับ ขณะที่กำลัง ประชุมตอนนี้กศน.สำนักงานกรุงเทพมหานครส่งความสุขที่ ชุมชนคลองจวง ซอยอ่อนนุช 39 ครับ ซึ่งมี ประชาชนเข้าร่วมประมาณ 500 คนครับ เมื่อกี้รายงานมา ซึ่งมีกิจกรรมแจกทุน กับให้กับนักศึกษานะครับ มอบของขวัญที่ระลึกให้กับคนพิการคนด้อยโอกาสเด็กออทิสติกต่างๆ รวมถึงฝึกอาชีพนะครับ 50 เขต 50 อาชีพ ซึ่งกำเนินเกินการอยู่ตอนนี้ โครงการที่ 3 ก็คือการฝึกอาชีพประชาชนให้กับประชาชนช่วงปีใหม่ฟรีนะครับ อันนี้ก็คือ 928 แห่งนะครับ เป็นศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของกศน.ซึ่งอันนี้ทำฟรีทั้งหมดนะครับ ซึ่ง 3 โครงการนี้กศน.พร้อมที่จะดำเนินการตามนโยบายรัฐมนตรีครับ ขอบคุณครับ
ก็สวัสดี สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นการแถลงคำขวัญวันเด็กประจำปี 2565 นะคะ ซึ่ง วันเด็กแห่งชาติ ทุกปีนั้นก็ถือว่าเป็นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ซึ่งเราก็ได้จัดเป็นประจำทุกๆปีในวันที่เสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งในปีนี้กระทรวงศึกษาธิการเองนะคะ ได้เล็งเห็นความสำคัญนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชน แล้วก็ได้มีนโยบายในการที่จะให้มีการจัดงานวันเด็กนะคะในสถานศึกษา แต่ต้องอยู่ในภายใต้ การควบคุมดูแลนะคะของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะคะให้มีความเหมาะสมในรูปแบบของการจัดในการจัดกิจกรรมก็ขอให้เป็นกิจกรรมที่มีความเหมาะสมแล้วก็มีความหลากหลายเหมาะสมกับเด็กและที่สำคัญก็อยู่ภายใต้ความปลอดภัยภายใต้มาตรการที่เข้มงวดของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดซึ่งแต่ละในพื้นที่ก็คงจะมีมาตรการที่เข้มข้นแตกต่างกันไปนะคะซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเองก็มุ่งเน้นที่จะให้การจัดงานวันเด็กเนี่ยเพื่อที่จะให้ เด็กทั้งส่วนกลางและภาคส่วนได้มีโอกาสได้มีการแลกเปลี่ยนในความรู้ในการพัฒนาและก็ศักยภาพของตัวเอง เพื่อที่จะสามารถที่จะเติบโตแล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีสืบต่อไปนะคะซึ่งสำหรับคำขวัญวันเด็กประจำปี 2565 ซึ่งเป็นคำขวัญที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบให้กับเด็กไทยเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติของทุกๆปีโดยปีนี้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มอบคำขวัญเนื่องในวันเด็กแห่งชาติมีความว่า รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการจึงขอเผยแพร่คำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2565 สู่สาธารณชนหน่วยงานของภาครัฐหน่วยงานราชการสถานศึกษา ร่วมกันประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นแนวทางในการส่งเสริมสนับสนุนเยาวชนให้มีความรู้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการทักษะชีวิตรู้จักคิดรู้จักเหตุผลแล้วก็วิเคราะห์อย่างเป็นระบบตระหนักในบทบาทหน้าที่ของตัวเองในการตั้งใจเรียนหนังสือการพัฒนาตัวเองให้มีความรู้อยู่ตลอดเวลาความสามารถในการที่จะพัฒนาตนเองและเป็นผู้ที่มีจิตอาสาจิตสาธารณะพร้อมที่จะปฏิบัติตนให้เกิดประโยชน์และตนเองและสังคมต่อไปค่ะ
นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยภายหลังการเป็นประธานประชุมคณะกรรมการคุรุสภาว่า ทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ได้รายงานกำหนดวันทดสอบและการประเมินสมรรถนะทางวิชาชีพ ด้านความรู้และประสบการณ์ทางวิชาชีพ ตามมาตรฐานวิชาชีพครู เพื่อขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ในวันที่ 19-20 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 แต่ที่ประชุมมีมติว่าควรเปลี่ยนวันทดสอบ เนื่องจากตรงกับวันทดสอบของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ.ในการทดสอบวัดความรู้ความทั่วไปภาคก.ที่ประชุมเห็นว่าหากกำหนดวันทดสอบเดิม ผู้สมัครบางคนอาจเสียสิทธิ์ได้ เพื่อรักษาสิทธิ์ให้ผู้เข้าสอบทุกคน จึงมอบหมายให้คุรุสภาไปหารือกับสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศ.เพื่อกำหนดวันทดสอบใหม่ ซึ่งจะอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 คาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ และจะประกาศให้ทราบอีกครั้ง นอกจากนี้ที่ประชุมมีมติรับรองปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรวิชาชีพทางการศึกษาของสถาบันอุดมศึกษา 34 แห่ง รวมจำนวน 91 หลักสูตร นอกจากนี้ที่ประชุมได้หารือถึงการปรับปรุงร่างข้อบังคับต่างๆของคุรุสภา โดยที่ประชุมเน้นย้ำว่าการปรับปรุงข้อบังคับจะต้องศึกษาให้รอบคอบ สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งทางคุรุสภาจะต้องไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หรือสอศ.เพื่อจัดทำร่างข้อบังคับใหม่ และเสนอต่อคณะกรรมการคุรุสภา นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยหลังการหารือกับนายสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการทุกคน โดยได้มอบนโยบายและแนวทางการตรวจราชการในปีงบประมาณพ.ศ. 2515 ว่า ประเด็นในการตรวจติดตาม ขอให้เน้นตรวจติดตามในประเด็นสำคัญในช่วงนั้นๆ เช่น ขณะนี้มีเรื่องสำคัญในการตรวจติดตามคือ 1. การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2515 ในแบบการเรียนปกติหรือออนไซต์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ว่าโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้หรือไม่ จำนวนเท่าไหร่ เปิดไปแล้วมีการดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการหรือไม่ มีปัญหาอะไรบ้าง และในกรณีที่เปิดเรียนไม่ได้เพราะอะไร 2. โครงการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน และโรงเรียนดีสี่มุมเมือง ได้มีการดำเนินการไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่ 3. ติดตามเรื่องเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวช เพื่อนำกลับมาสู่ระบบการศึกษา ทั้งนี้ประเด็นการตรวจราชการสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ สำหรับแนวทางการตรวจราชการให้ใช้วิธีแบบผสมผสาน การสื่อสารทางไกล กับการตรวจในพื้นที่ การนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด กรณีไปตรวจราชการในพื้นที่ ขอให้ดำเนินการแบบเรียบง่าย ไม่เป็นภาระต่อครู ผู้บริหารสถานศึกษา เน้นตรวจราชการให้ได้ข้อมูลเชิงคุณภาพ มากกว่าเชิงปริมาณ มีข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย เพื่อนำมาพัฒนา ซึ่งเนื้อหาในการรายงานนั้นจะต้องสั้นกระชับ ให้นำเสนอในรูปแบบอินโฟกราฟิก และไม่ควรใช้เอกสารจำนวนมาก และขอให้ผู้ตรวจราชการได้รายงานทุกสัปดาห์
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ